สวัสดีครับ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด ขอยืนด้วยก่อน ยังไม่ถึงท่อนแรก ช่วยกันร้องดังๆนะครับทุกท่อนเลยครับทุกคำ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนอยู่แรงนะเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
ทดสอบเสียงหน่อย
เข้านอน
สุดยอด
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีเอ้า คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เข้านอนเร็วๆทุกคืน
ต่อต่อต่อท่อนต่อไป
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม
ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีเอาพร้อมกัน
โอ้
โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
โอ้ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
คิดถึงนะ
สุดยอดมากครับ เอาเอาปลดปล่อยเสียงออกมาหน่อย กินอิ่มกันแล้วต้องมีแรงเยอะๆ
นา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  พูดสุดท้ายพร้อมกันคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันนี้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โว้โว้โว้คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาอยู่หรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดไปดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
คิดถึงกัน
เบาไปเบาไป
พูดไปดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า
คิดถึงกัน
ว่าคิดถึง เธอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ถามหน่อยนี่มากันตั้งแต่กี่โมงอะเนี่ย หกโมงเย็น โอ้โห นั่งกินอะไรไปบ้างครับหกโมงเย็นคุณมีหน้าผมจำไม่ได้เลยอย่าเปลี่ยนไปเลยอะนั่งกินตั้งแต่หกโมงเย็น <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีด้านนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ <coughs> วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาร้องร้าน ที่ร้าน I-Spicy แห่งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มา ตอนแรกกลัวว่าจะมาไม่ทันมากนะครับ เพราะว่ารถติดหายากนิดนึงนะครับ มีใครหลงทางแบบนั้นบ้างไหมครับ อะไรนะครับ ฮะ หลงเธอ เหนื่อยใจ กับแฟนคลับตัวเองเหลือเกิน สวัสดี ไม่รู้จะไปยังไงเลยเนี่ย แต่อยากจะบอกว่าผมไม่เชื่อหรอกนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยเหตุที่ทำให้เหตุที่ทำให้ดีใจมากที่มีงานวันนี้ เพราะว่าคือไม่คิดอ่ะไม่คิดว่าจะมีใครอยากจ้างเราแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้หญิงทั้งประเทศไปหลงคนคนหนึ่งนะฮะ ที่ไม่ใช่ผมที่ไม่ใช่ผม เขาเด็กกว่า เขาใสกิ้งกว่า เขาสูงกว่า เขามีฐานันดรที่ดีกว่า เขาเป็นถึงคุณชายนะครับ คุณชายอะไรครับ นี่เลือกคนเดียวกันหมดเลยเหรอฮะ ไม่คิดจะเลือกพี่เลือกน้องเขาบ้างเลยเหรอ นี่ตบตบตีกันหนักนะเนี่ยกับคนทั้งประเทศอะไรครับ อะไรอะไร นี่คืออะไร อ๋อดอกรัก I'm sorry I don't know อะไรอะครับ แคร์ แคร์ด้วย ชื่อดอกแคร์ด้วยเหรอ ชื่อดอกแคร์ อ๋อรักนะแล้วก็แคร์ด้วย แหม ดูสิว่าให้เจมส์สักกี่อันเนี่ย ขอบคุณครับ ขอฝากฝากความรักความแคร์ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไอเนี้ยคือเหลือๆมาแล้วไง ฝ่าเข้าไปไม่ถึงเจมไงเดี๋ยวเก็บมาให้เดี๋ยวเอาไปให้ Nat ก็ได้ไม่เป็นไรนะ ไหนๆก็ซื้อมาละ นะ นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นตัวสำรองของเขาไปนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆ ก่อนที่ผมจะมาร้องงานวันนี้ผมก็เปิดให้อ่า request เพลงกันผ่านทาง Twitter นะครับ แล้วเพลงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยเป็นเพลงที่มีคน request มามากที่สุด ในเมื่อร้อง <laughs> ในเมื่อ request มามากที่สุดแล้วก็ขอให้ร้องให้ดังที่สุดด้วยนะครับมา ผิดพลาดตรงไหนให้อภัยกันด้วยนะ เป็นแค่ยาจบ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ไม่ว่านานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมจะอดทน เพื่อถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นาน เพียงใดรักแท้ก็ยัง ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปเธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่ผมไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
เออ ขอโทษนะครับเมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้เนื้อมันหายไปบ้างตื่นเต้นปกติเป็นยาจกนะครับไม่กล้าเคี้ยวเป็นผู้ชาย แต่ร้องกันดังมากนะร้องกันดังมาก มั่นใจว่าทุกคนดูนะฮะ แล้วก็หลงกันด้วยนะฮะ ผมก็ ไม่รู้จะทำไงได้นะ ได้แต่ นั่งเขาเรียกอะไรนะนั่ง วิงวอนภาวนาว่า สักนาทีเนี่ยอยากจะลองเป็นน้องเจมส์เหลือเกินว่าจะรู้สึกยังไงนะครับกับการที่มี คนทั้งประเทศเนี่ยหลงรักขนาดนี้นะครับ ก็เข้าเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะฮะอะไรนะ เจมส์เรืองศักดิ์ เป็นของสูงนะเนี่ย เจมส์จิรายุครับพี่เจมส์เรืองศักดิ์ก็ใช่ครับอืม หล่อๆกันทั้งนั้นมา เพลงนี้น่าจะบ่งบอกความรู้สึกของผมได้ดีทีเดียว
เธอไม่เคยจะรู้และไม่เคยเข้าใจ สิ่งที่ตัวฉันเองนั้นทนเก็บไว้ภายใน ที่มันอยู่ในใจฉัน เธอยังคงไม่เห็นและไม่เคยได้ยิน ว่าหยดน้ำตาที่มันยังไหลโรยริน นองอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้น รู้สึกเธอมากไป รู้สึกเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาได้มีรักข้างกายอยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหนเธอจะรักกัน Oh, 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 oh. ใจมันยอมมันแพ้ต้องทำอย่างไร ที่จะทำให้เธอนั้นยอมเปิดใจ เพื่อรักคนอย่างฉัน เพราะฉะนั้น
ยังไม่รู้สึกยังไม่รู้สึก
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาได้มีแต่ข้างกายอยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหนเธอจะรักกัน
ตอนนี้ขอฟังพร้อมกันนะ
เพราะฉะนั้น รู้สึกกับเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาได้มีแต่ข้างกายอยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหนเธอจะรักกัน อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาได้มีแต่ข้างกายอยากเป็นคนนั้น อยากเป็นคนนั้น